คือเจ็ดแล้วกี้
เจ็ดแล้ว
เฮ้ยรอคอนแป๊บนึงพร้อมกันเนี่ย
พร้อมกันนะ
เออ
ได้ได้
สามกล่องกูเลยสามมึงได้อีกสามใช่ปะ
กูได้สี่กล่องเลยกูยังไม่เปิดที
อ๋อโอเค เฮ้ยแป๊บนึง ก่อนนอนคืนนี้
สักตัวน่ะ
เออสักตัวเนี่ยเอาไปขายได้แค่กาแฟสองสี่สามสี่แก้วนะ
<laughs>
หาตังค์กินกาแฟครับทุกคน
เออหาตังค์กินกาแฟ ไม่ได้แก
เลสซิ่งก่อนเลสซิ่งก่อน
เออ
โบไอสัตว์ เสาสี่แล้ววะ กูยังไม่หกเลยกี้ โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้
กำลังโบกรัวๆเลย
ไม่หกอยู่อ่ะ
เออว่ะหกว่ะ แป๊บนึงนะ
ไม่ได้เก็บกล่องตรงไหนเลยวะ
เฮ้ย
เราเราแถวแถวนั้นมีกล่องอยู่ด้วยแถวน้ำตกอ่ะ
เฮ้ย ตีก่อนละมึงปล่อยไปก่อนเลยเดี๋ยวไปตีกล่องแป๊บ
โอเค
เปิดไปก่อนหนึ่งกล่องน้ำร่องไปก่อนเอ้ย เอ้ย ไปกับเจ้าน้ำนี่ก็ได้นี่
ไปเปิดแพ็คเวนตีก่อนเลย
มึงเปิดมึงมึงไลฟ์อยู่ปะ
อะไรอยู่
เออไปดูไปดู เออมันตีเหรอ
เวนตีก่อนเลยไปแล้ว
มันตีนี่คือแลกมาใช่ปะ
我会努力的。
อ่ะ หุย
มึงแลกมาใช่ไหม
อย่าม่วงวะ ไม่ไม่ไม่มันให้มามันให้มา
เหรียญอะ
ด่าได้สุโคต ซูเกอร์ จบแล้ว เปิดอะไรดีวะ หน่วยเอล
เมื่อกี้จบแล้วจบแล้วกี้
หน่วยเอลไป
เฮ้ย
โอ้โห
ม่วง
ม่วง
ถ้าเกิดทองมันจะขึ้นยังไงวะ
ขึ้นสีทองมาเลย
โอ้โหยากสัตว์
สวยๆเลย นี่ไง
โอ
สีทองมันจะขึ้นแบบนี้ไหม
้
แบบนี้ไงสีม่วง
ตรงไหนวะ <laughs>
ไอสัตว์โอ้โห
โค้ด
ขอตัวนึงไอสัตว์
โค้ดรัวๆ
อุตส่าห์เล่น เวนเอ้ย มาทำไมเนี่ย โอ้โห
เรื่องจะเจ็ดไอ้สัส
เหลือเท่าไหร่วะนะ อ้าวหมดเลยเหรอ
โอเค
เอาไปครับ แพ็กสุดท้าย
รวดเร็วมากที่
แม่งเอ้ย
六三零八是枫丹。
ขอจีนก็ได้ อย่างน้อยก็
ห้าดาว
ขายได้ <laughs> ไอดีหลักกว่ามีอยู่จีน
มันก็มีห้าดาวแล้วนี่
แต่ไม่รู้อะไม่ค่อยดีไหมไม่รู้เหมือนกัน มันฮิวอะ สีทองหนะครับ สีทองหนะครับ โอ้ โอ้โห ม่วง ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรวะ
ได้ได้โนเอลซ้ำ แล้วก็ได้อะไร อะไรวะ ตัวผู้หญิงอะ ตัวน้ำ
อ๋อ
ซิงชิว
นี่มีดาวไม่บอก ไอ้หนุ่ม ท่านลมนี่มีดาวด้วยวะ
โอ้โห ยังไงต่อดีครับ ยังไงต่อ ยังเปิดได้ไหมเนี่ย มา เอาให้หมด โอ้ยห้าดาวไม่ออกเลยวะสัตว์
ออกน้อยจัด
เออ ท้อแท้แล้วเนี่ย โอ้โห ฟ้ามาเลยสัตว์
<laughs> รอกูขี้รอกูแป๊บนึง
อันสุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับ
โหลดดิ โอเวอร์โหลดนี้โอ้
ไป สีทอง ฟ้า ไอ้สัตว์ <laughs> เออ ยับเค
อันความฝันสลาย
เออเหอ
อ่ะไม่ใช่ไป
ตายตายไปซะไอ้สัตว์